กระบะ4ประตูยกสูงสภาพหายากแน่นอนกับคันนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Vigo Double Cab Prerunner 3.0G เกียร์ธรรมดาปี 2012 เครื่องยนต์ดีเซลขับ 2 นั่นเองนะคะ คันนี้ไฟหน้าเขาเนี่ยใสๆนะคะ ไฟตัดหมอกก็ใสๆดูกระจังหน้าข้างหน้าของเขานะคะ บอกเลยว่าเนียนตามากๆเลยนะคะ คันนี้ได้ 163 แรงม้านั่นเองได้รถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะคะแม็กเขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตามซุ้มล้อเดิมๆโรงงานด้วยนะสำหรับคันนี้แล้วนะคะ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างได้รถสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ รถเนี่ยได้สีเดิมบางสนิทเลยนะคะน็อตไม่ขยับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะ อยากให้ดูตามซอกด้านในของเขานะคะ เม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้นะคะตามซุ้มล้อของเขานะคะ ก็เดิมๆเห็นไหมสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เราขายราคาอยู่แค่ 349,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจติดต่อได้เลยนะคะ ด้านหลังเขานะคะคันนี้ก็จะมีกล้องหลังที่ติดจากโรงงานมาให้พร้อมเลยนะคะ ฝากระบะหลังเขาขึ้นมาเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆของเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ ซอกนะคะ ตรงนี้ก็เดิมๆเห็นไหมคะ ของเดิมแน่นอนฝั่งนี้นะคะ AR AL ของเขาอะไรตรงเนี้ยนะคะ ก็อยู่ครบด้วยเห็นไหมคะแม็กไลเนอร์เขารอยแทบจะไม่มีเลยร่องรอยน้อยมากเลยนะคะแม็กไลเนอร์เขาสวยๆแบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะปิดอันนี้ให้ดูนะคะ บอกเลยนะคะ เวลาปิดเนี่ยเสียงแน่นมากนะคะ เนี่ยโอ้โหเนี่ยปิดเบาๆอย่างนี้ได้เลยเห็นไหมเสียงแน่นเลยนะคะล่างของเขาสภาพดีสวยๆแบบนี้เลยยางอะไหล่ก็พร้อมด้วยนะคะ ขับแน่นๆเนียนๆแน่นอนนะคะท่านใดสนใจนะติดต่อนะคะ มาดูรถได้ที่กรุงเทพมหานครอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งรถให้ถึงที่บ้านด้วยรถมีเล่มพร้อมโอนภาษีหมดอีกทีสิงหาคมปี 69 ไปเลยนะคะ มาดูภายในกันบ้างดูแผงประตูเขาซะก่อนนะคะ สวยมากรอยแทบไม่มีเลยนะคะคันนี้ได้กระจกปรับไฟฟ้าด้วย กระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ความเดิมของเขาก็หน่อยนะคะ ตามหัวน็อตเนี่ยเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็อยากให้ดูตรงนี้นะคะ เพจตรงเนี้ยนะคะเนี่ย Hilux Vigo ตรงเนี้ยสวยด้วยนะคะ ค่อนข้างสวยมากนะคะ สติกเกอร์นะคะ ตัวนี้ก็ยังอยู่สติกเกอร์ข้างประตูตรงนี้อยู่ครบทุกเม็ดเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆแบบนี้ด้วยนะคะ เม็ดอาร์คข้างประตูของเดิมโรงงานแน่นอนอยู่ครบ4ด้านนะคะ อยากให้ดูภายในกันบ้างนะคะ อยากให้ดูเบาะก่อนนะคะ เบาะเขาเนี่ยนะคะ หนาแน่นปักเนียนมากนะคะ ไม่มีแตกลายงาด้วย แล้วก็ไม่มีขาดแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ คันนี้นะได้พวงมาลัย multifunction แบบนี้อยากให้ดูพวงมาลัยนะคะ สวยเลยนะคะ สวยกริบนะคะรถไม่มีรอยไม่มีถลอกด้วยนะคะไฮไลท์เลขไมล์เลยสำหรับคันนี้ของหายากแน่นอนเลขไมล์วิ่งแค่ 44,000 กว่าโลเท่านั้นเอง เราการันตีเลขไมล์เลยนะคะ เพราะรถคันนี้สวยจริงๆนะคะสำหรับใครที่อยากหารถใช้อีกยาวๆ งบไม่ต้องเยอะนะคะ ก็ได้คันนี้เลยนะคะ คันนี้ก็เป็นรอบระยะเข้าศูนย์ของเขานะคะสำหรับเจ้าของเดิมนั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของวัดบูธอะไรตรงนี้ก็มีด้วยเหมือนกันนะคะ คันนี้นะได้จอ touch screen เลยนะคะเชื่อมต่อบลูทูธผ่านมือถือได้ FM AM อะไรเนี่ยก็ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เวลาเราใส่เกียร์ถอยนะคะคันนี้มีกล้องหลังนั่นเองนะคะ ก็จะขึ้นจอถอยให้แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยแอร์เย็นทั่วคันแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะ ดูหัวเกียร์เขาซะก่อนนะคะ ไม่มีรอยสวยมากใสจริง ๆนะคะ มีช่องวางของนะคะ คอนโซลตรงกลางตรงนี้นะคะ วางพักเท้าแขนตรงนี้ก็มีมาให้พร้อมนะคะ อยากให้ดูโดยรวมของเขานะคะ ภายในเขาเนี่ยแทบจะไม่มีรอยจริงๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของคอนโซลบนข้างหน้าตรงนี้นะคะ รอยแทบจะไม่มีเลยนะคะ หรือฝั่งนี้นะคะเสา A สวยมากนะคะสำหรับคันนี้เนาะมาดูด้านบนกันบ้างนะคะ ดูม่านบังแดดตรงนี้ก็มีมาให้พร้อมเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟส่องด้านหน้านั่นเองนะคะ ใช้งานได้ปกตินะ แล้วก็จะมีช่องเก็บใส่ของ ช่องใส่แว่นตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ดูแน่นแน่นเนียนๆหัวน็อตเขานะคะ อยากให้ดูนะคะ หัวน็อตเขาค่อนข้างสวยเลยนะคะ ฝั่งนี้ม่านบังแดดนะคะ ก็จะมีกระจกสองด้านนี้ด้วยนั่นเองนะคะ มาดูคนนั่งด้านหน้ากันบ้าง ให้ดูแผงประตูกันก่อนนะคะ ดูแผงประตูเขาซะก่อนนะ รอยก็ไม่มีนะคะ ตรงเนี้ยนะคะ อยากให้ดูเลยนะคะ ตรงเนี้ยคือแน่นมากนะคะ ก็คือรอยชำรุดเนี่ยแทบหายากมากๆสำหรับคันนี้นะคะ ความเดิมนะคะ ตามหัวน็อตของเขาหัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะคะน็อตเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็scuff plate ตรงเนี้ยเห็นไหมคะก็สวยเลยนะ แล้วก็ตามซอกครั้งเนี้ยนะคะ ก็ได้สีเดิมๆโรงงานนะคะ หรือว่าจะเป็นตามหัวน็อตเนี่ยหัวน็อตก็ของเดิมโรงงานด้วยเห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ ให้มาดูเบาะด้านหลังกันต่อนะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยเหมือนเดิมนะคะ เบาะหนาแน่นแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีแตกลายงาเบาะสวยมากๆนะคะ ด้านบนหลังคาสะอาดมากนะคะ สวยเนียนกริบกลิ่นหอมมากๆเลยสำหรับรถคันนี้นะคะ น่าใช้งานจริง ๆนะคะ เรามาดูหน้าห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะคะ ความเดิมของเขากันหน่อยมีสติกเกอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็ตีตาโตโยต้าของเดิมนะคะ หัวน็อตไม่ต้องพูดถึงอย่างที่บอกไปน็อตเดิมน็อตไม่ขยับซอกด้านในตัว R ตัว L อยู่ครบแน่นอนนะคะ ข้างแก้มเขานะคะ ก็หัวน็อตเดิมๆแบบนี้เห็นไหมตัว R นะคะ ก็อยู่ครบนะคะ ก็จะต้องมีแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นพลาสติกนะคะ ประมาณเหรียญ10เนาะตรงนี้ก็ต้องมีด้วยนะคะ แล้วก็คันหน้าเลขคันหน้าของเดิมๆแน่นอนนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็มีครบตัว L นะคะ ก็อยู่ครบเช่นเดียวกันนะคะ เพจเดิมโรงงานนะคะ เพจเดิมไม่มีขยับมีมอกข้างขวาก็เดิมๆนะคะ หัวน็อตนะคะเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ อยากให้ดูซอกก็ก่อนนะคะ ซอกสวยนะคะ ซอกสวยมาก ห้องเครื่องนะคะขาวจั๊วนะคะ รอย mark รอยปากกาเนี่ยของเดิมโรงงานมีอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ อยากให้ดูซอกนะคะ ซอกเดิมๆเครื่องนะคะ เครื่องแห้งมากนะคะ ได้เครื่องเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ได้เครื่องยนต์3,000ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญขับใช้งานได้ยาวๆนะเครื่องดีเกียร์ดีนะคะ เครื่องไม่มีไอมีความร้อนไม่มีความไหลแน่นอน ให้ดูซอกด้านในหน่อยนะคะ ตามหัวน็อตเขานะคะ รอย mark รอยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ครบหมดเลยนะคะ แล้วก็ ให้ดูซอกข้างในเหล็กนะคะ เหล็กขาวๆมากนะคะ ค่อนข้างสวยจริง ๆนะคะ คันนี้หายากจริง ๆ นะ สภาพแบบนี้ไม่มาบ่อยๆเลยนะคะ สภาพหายากน้องๆป้ายแดงแบบนี้มือเดียวป้ายแดงนะคะ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูนะคะ ปาติโทคันนี้นะคะ สภาพน้องๆ ป้ายแดงจริงๆนะคะ ไมล์แค่ 44,000 กว่าโลแบบนี้ หายากแน่นอนกับรถวีโก้แชมป์4ประตูยกสูงนะคะ ท่านใดสนใจนะมาดูรถได้ที่กรุงเทพมหานครนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0969463334 ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วย เราจะมีรถสวยๆมาให้ดูกันอีกแน่นอนนะคะ